สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับแม่ส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีอัปเดตพิเศษ เพราะว่าเราจะมาคุยกันเรื่องวัคซีนนะคะ ซึ่งวันนี้เราเพิ่งจะได้ฉีดวัคซีนตัวที่สองนะคะ ก็นะคะ จริงๆตั้งใจอยากอัปเดตตั้งแต่ไปฉีดมาเข็มแรกแล้วนะคะ แต่ว่าก็ด้วยความแบบมึนๆงงๆของดิฉันประการใดก็แล้วแต่ ลืมอัปเดตนะคะ ก็ยุ่งนั่นแหละ เพราะว่าต้องทำงาน เออจันทร์ถึงศุกร์นะทุกวัน แล้วก็กว่าจะถึงบ้านก็ห้าโมง เสาร์อาทิตย์ก็ยุ่งกับเด็กๆนะคะ เนาะ ก็เข็มแรกที่เราได้คือ AstraZeneca นะคะ ก็ตั้งแต่สิ้นเดือนกุมภานะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภา นั่นคือวันอาทิตย์ เอ่อ เราไปฉีดที่เมืองสเลเซอร์ ก็คือไกลจากบ้านเราไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เราด้วยความที่เราเป็นคนแข็งแรงนะคะ ไม่มีโรค ไม่มียาอะไรที่ต้องกินประจำ ก็ด้วยความที่เราคิดว่าเราโอเค เราก็ไปคนเดียวเลยนะ เพราะว่าคุณพ่อเขาต้องดูลูกๆอยู่บ้านนะคะ เราก็ไปคนเดียวขับรถไปหนึ่งชั่วโมง ก็มีความตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าก็เป็นวัคซีนที่เกี่ยวกับไวรัสโคโรนา เดี๋ยวเอาภาษาอะไร มีความกังวลอยู่แล้วเป็นทุนเดิม แต่ว่านะคะ แต่มันถึงเวลาที่ต้องฉีดน่ะ เราก็จองเวลาไปแล้วใช่ไหม เราก็รีบจองเวลาเพราะว่ามันจะได้ เอิ่ม ผ่านไปอ่ะ มันจะได้เสร็จ เออ เราก็คิดแค่นั้นน่ะ แต่ว่าเราก็กลัวๆกล้าๆกลัวๆอยู่ ก็นะคะ ก็เรามีเวลาทั้งสองเข็มเลยนะ จองเวลาทั้งสองเข็มก็คือห่างจากเข็มแรกอีกหนึ่งเดือนก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาเราต้องไปฉีดอีกเข็มหนึ่ง แต่ว่ารัฐบาลหยุดซะก่อนจำได้ใช่ไหมว่ามันมีสองเคสที่มีคนเสียชีวิตใช่ไหมคะ จาก เอ่อ ที่นี่เรียกว่า Blue Pop เส้นอะไรอะแตกใช่ไหม หลังจากที่เราฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะ เรากลับบ้านมาอย่างปลอดภัย <laughs> แต่ว่าพยาบาลต้องให้เรานั่งรอในห้อง เอ่อ นั่งนั่งรออะหลังฉีดวัคซีนเสร็จเราต้องไปนั่งรอ สิบห้า นาที ก่อนที่จะขับรถกลับบ้านได้ ก็ระหว่างทางก็ไม่มีอะไรนะคะดิฉันก็ขับกลับบ้าน ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ถึงบ้านก็รู้สึกแบบ มวนมวนท้องอะ คิดว่าตัวเองหิว ก็คงจะหิวนั่นแหละ เพราะว่าไปฉีดตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงอะไรสักอย่างนะ คิดว่าตัวเองหิวแน่นอนกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จ สักพักเลยจ้า จะอ้วกคลื่นไส้ หนาวสั่นแบบหนาวสั่นมาก ซึ่ง ตอนนั้นคิดว่าเราคงไม่สบาย เพราะว่า เป็นไม่สบายนิดๆจากติดจากธันวาอยู่แล้วนะคะ ก็ immune system เราก็ต่ำลงไปแล้วหน่อยหนึ่ง ก็ นะ แล้วทีนี้พอแบบ หนาวสั่น เอแบบอยากจะคลื่นไส้อยากจะอ้วกอะนะ แบบหืมอาการมาเลยอะ เฮ้ยนึกถึงแล้วขนลุก นะคะ ก็ <laughs> วันนั้นก็ง่วงเลยหลับเลย หลับเลยคุณพ่อจัดการคุณลูกเอา นะคะ แล้วเราก็ขึ้นไปนอนโดยที่เราก็กินยาพาพาราเซตามอลเอานะคะ แล้วก็ขึ้นไปนอน ห่มผ้าห่มหนึ่งชั้น ไม่พอใส่เสื้อผ้าทั้งหมด <laughs> ใส่เสื้อสองชั้นอะแล้วก็เป็นแบบเสื้อ เออเขาเรียกว่าอะไรเสื้อสเวตเตอร์อีกหนึ่งชั้นใช่ไหม แล้วก็ เออ เสื้ออะไรอีกอะกางเกงถุงเท้าคือแบบครบองค์อะ ปกติคือเป็นคนขี้ร้อนไม่ใส่นะคะ แต่วันนั้นคือหนาวสั่นมาก ผ้าห่มสองชั้น ผ้านวมหนึ่งชั้นกับ ผ้าห่มแบบซัมเมอร์อีกหนึ่งชั้นนะคะ สุดๆ และหนาวแบบสั่นทั้งคืนเลยอะนอนไม่ได้เลยอะเออตอนเช้าก็เลยต้องโทรไปลางานเลยนะคะ แล้วก็เป็นอยู่เงี้ยประมาณสองวัน แต่ว่า เออเราลาไปแล้วสองวัน ซึ่งเท่าที่เราอ่านอะเขาก็บอกว่า อาการมันจะหายไปแบบหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะ ในประมาณวันที่สองถึงวันที่สามประมาณเนี้ยนะคะ หลังจากนั้นประมาณสี่สิบแปดชั่วโมง ถ้าจำไม่ผิดจำไม่ค่อยได้ละ ก็ <laughs> นะคะ เราก็ลาวันจันทร์กับวันอังคารสองวันนะนะ เพราะว่าวันอังคารเราฉีดวันอาทิตย์ วันจันทร์ยังมีแบบไข้หนาวสั่นอยู่ ทั้งอยากจะอ้วก อาการนี้ยังอยู่ แล้วก็พอวันอังคาร เราหายเป็นปลิดทิ้งเลยอะ หลังจากที่ตื่นมา เว้ยดีนาย เอมนายหายเป็นปลิดทิ้งตั้งแต่วันจันทร์ คืนวันจันทร์ก่อนนอนน่ะ เราหายเลยอะแต่ว่าเราลาไปแล้วไง เราก็เออ ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่มั่นใจไง ขอดูอาการก่อนอะไรเงี้ย ก็คือพอนอนไปถึงวันอังคาร เช้าวันอังคารตื่นมาคือ เอ้า แบบหายเป็นปลิดทิ้งจริง ๆ ด้วย คือแทบจะไม่มีอาการอะไร ไอ ไอมวนท้องคลื่นไส้อย่างงี้มันมันไม่มีเหลือแล้วอะนะคะ เออ แล้วมีวันหนึ่งโกมาถามด้วยว่าจะให้นางอะไปฉีดวัคซีนไปรับวัคซีน เออที่นี่เรียกว่า frivillig นะคะ ว่าเออไปแบบ <laughs> ยอมรับวัคซีนตัวนั้นเข้าร่างไหม หรือว่าเพราะว่ารัฐไม่สนับสนุนนะคะ แต่ว่าสามารถมาเอาได้ แต่ว่ารัฐไม่อยาก ไม่ต้อง รัฐต้องการเลี่ยงความเสี่ยง เอ่อ นี้นะคะ ที่เป็น เออ เราก็บอกโกว่า นางยังแบบเรายังไม่มีความเสี่ยงอะไรขนาดนั้น เรายังไม่ได้จะออกจากนอกประเทศหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอีกแป๊บเดียวโกก็จะได้วัคซีนที่ที่ตัวเองรอแล้ว เพราะว่าโกอยู่ในกลุ่มสุดท้ายเลยที่ได้ เราอยู่ในกลุ่มแรก แรกๆนะคะจำไม่ได้ว่ากลุ่มที่เท่าไหร่อ่ะ พวกที่ทำ เอ่อ ที่นี่เรียกว่า front personnel นะคะ ที่ทำอยู่ในแบบเป็นด่านหน้า <laughs> เป็นด่านหน้าในการต่อสู้กับไวรัส เราไม่ได้เป็นพยาบาลนะ เราเป็นผู้ช่วยหมอฟัน เพราะฉะนั้นมันก็ เอ่อ ใกล้ชิดกับคนไข้นะคะ มากๆ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะโดนเข็มแทงอะไรอย่างนี้นะ ก็นะคะ กลุ่มพวกนี้จะได้ก่อน แล้วก็กลุ่ม เอ่อ ที่เป็นชราและเป็นโรคนะ ถ้าจำไม่ผิด จำไม่ได้ คือมันเยอะกลุ่มมากๆ ซึ่ง เอ่อ นะคะ พ่อกับแม่โกอะเพิ่งได้ เอ่อ เพิ่งได้ เขาเรียกว่าอนุญาตให้ไปรับวัคซีนอะนะ โอเค แล้วก็ เอิ่ม ที่นะคะสามารถเช็คได้ว่าเราจะได้รับวัคซีนเมื่อไหร่ก็ใน e-box นะคะ e-box punktum d k หรือว่า e-box ในแอปมานะ ที่เดนมาร์กเขาใช้อันนี้กัน หรือว่าใช้ เอิ่ม เว็บไซต์นะคะ คือ vaccine punktum d k ก็นะคะ แต่ว่าโกบอกว่าวัคซีนของ Johnson and Johnson ผลที่ กลุ่มที่ได้รับผลข้างเคียงมากที่สุดก็คือกลุ่มของผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชาย เพราะฉะนั้นความเสี่ยงนางก็จะน้อยลง นางก็สามารถไปรับวัคซีนตัวนี้ได้ โดยแบบยินยอมอ่ะ เออ <laughs> เออ อืม ลืมไทยแปลไทยนะคะ แล้วก็เมื่อประมาณ สองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราได้จดหมายจาก e-box นะคะ ให้เรามารับวัคซีนได้ ซึ่งวัคซีนที่เราจะได้รับในเข็มที่สองนั้นก็คือ เอ Moderna ก็ <laughs> แอบตกใจ คือมันคนละวัคซีนกันนะ เราก็ ก็ ก็มีกังวลบ้างเล็กน้อยว่ามันจะ เอิ่ม มันจะครอบคลุมหรือว่าใช้ได้ หรือว่าวัคซีนมันจะไม่ตีกันจริงๆไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ทางใน เอ่อ หนังสืออะเขียนไว้ว่า เอ่อ ควรจะ ไปรับได้รับการฉีดวัคซีนเอ่อ Moderna หลังประมาณเอ่อสิบสองอาทิตย์นะคะ โดยประมาณ ดิฉันก็จองเลยเพราะว่ามันมีว่างอยู่วันเดียว ดิฉันก็จองของวันที่สิบห้าเอ่อพฤษภาไปเลย แล้วก็เพิ่งมาคิดทีหลังว่า เฮ้ย วัคซีนที่เราที่เราฉีดคราวที่แล้วเนี่ยมันยังไม่ถึงสิบสองวีคเลยนะเว้ย แล้วมันจะโอเคไหมวะ มันจะตีกันไหมวะอะไรเงี้ย ก็คือแบบความคิดนี้มันก็ขึ้นมาในหัว หลังจากที่เราแบบ เอ่อจองไปแล้วอะนะ <laughs> โอ้ยก็มีความกังวล แต่ว่าเราก็ไม่อยากรอ แล้วก็ไม่อยากขับรถไปที่แบบไกลมากอะเพราะว่าตอนนั้นคือเข็มที่สองเราต้องไปที่สเลเซอร์เมืองเดิมที่เราฉีดเข็มแรกนะคะ ซึ่งเรากลัวว่าถ้าเกิดต้องไปคนเดียวแล้ว แล้วแล้วเกิดป่วยขึ้นมา กลางทางนะแบบมอเตอร์เวย์เลยนะ <laughs> ยุ่งเลยนะอะไรเงี้ย ก็เลยเออดีหน่อยที่แบบเราจองรอบนี้ทันแล้วใกล้บ้านเออถ้าเราจะได้ไปกันได้หมดอย่างเงี้ยโกก็ได้ขับรถไปให้ นะคะ ก็เราก็เลยไม่อยากเลื่อนวันแล้วไงอะไรเงี้ยก็ขอเป็นวันนี้แหละ แล้วก็ถ้าถ้าไม่งั้นวันอื่นมันจะเกินอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นที่อื่นก็ไม่เอา ทีนี้นะคะ <laughs> เราก็ สบายดีรู้สึกว่าตัวเองสบายดีมากๆนะวันเนี้ย ก่อนไปรับวัคซีนเนี่ยไม่ไม่มีอาการไม่สบายนะคะไม่ทุกคนไม่ได้ทุกคนสบายดีไม่มีใครเป็นหวัด ก็เลยค่อนข้าง แอบหวังว่าเราจะไม่ป่วยในรอบนี้ แล้วก็พอไปถึงปุ๊บ ก็ มีวัคซีนเป็นสองแบบคิวอะ มีวัคซีนเอไฟเซอร์อันนึงแล้วก็ Moderna อันนึง คือแบบอ้าวไหนว่าของไฟเซอร์เป็นของทางส่วนของซีแลนด์ทางแบบคิวเปนเฮาส์โคเปนเฮเกนนะคะ ของฝั่งเราเนี่ย จะได้ประมาณ Moderna นะคะ เท่าที่เราเคยได้ยินอะแต่ว่าอ้าวมันไม่มีผลนี่นาทำไมแบบ ไฟเซอร์ก็อยู่นี่ Moderna ก็อยู่นี่ก็เลยไม่รู้ว่าเขาตัดสินจากอะไรที่แบบใครจะได้ไฟเซอร์กับใครจะได้ Moderna ก็นะช่างมันถ้าสองวัคซีนนี้มัน มันปลอดภัย เราก็โอเค ถ้าวัคซีนมันไม่ตีกันนะนะ ก็โอเค นะคะ แล้วพอไปเราไปถึงน่ะ เราก็ถามพยาบาลด้วยนะว่า เราไม่มั่นใจเลยอะว่า เรามันโอเคไหม เพราะว่าวัคซีนสองตัวมันจะตีกันไหมของเราไม่ถึงสิบสอง week อะไรเงี้ย ของเรามันประมาณ เออเดือนครึ่ง เอ้ย เดือนครึ่งป่ะสองเดือนครึ่งอะนะ ไม่ถึงสิบสองน่าจะประมาณสิบ week ได้ นางบอกว่าอ๋อมันโอเคเลย เพราะว่ากว่าเอ Moderna มันจะเออ ออกฤทธิ์น่ะ เออ ออกฤทธิ์สร้างภูมิอะ ก็ประมาณสองอาทิตย์ เพราะฉะนั้นมันก็โอเคเลย สิ้นเดือนพอดี เออ เราโอเค โล่งอก โล่งอก ดีใจมากเลย โล่งอก ก็เลยนะคะ ได้กระดาษมา ให้เราเขียนว่า เอ้ย ให้มันจะมีข้อ ข้อ ข้อมูลนะคะ ว่าอาการจะเป็นยังไง อะไรยังไง อย่างเงี้ย เออ แล้วก็ให้เราเซ็นชื่อ ยอมรับว่าเรามารับวัคซีนแล้วนะคะ ก็ไปฉีดวัคซีน พยาบาลก็บอกว่าโอเคดีมากเลย ไม่มีเลือดเลย วิธีการฉีดก็คือ เออ การสเปรย์ <laughs> หนังของเรา ทำแบบนี้กับหนังของเรานะคะ แล้วก็จิ้มเข็มลงไป อ่า แล้วก็ดึงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ไม่มี ไม่มีเลือด แล้วก็กลับลงไปใหม่นะคะ อันนั้นคือวิธีการฉีดที่ถูกต้อง นะคะ พยาบาลก็ทำให้เรา แล้วก็ ก็ไม่มีเลือดนะคะ ไม่มีเลือดอะไรออกมาเลย เราก็คอยเล็งอยู่นะว่ามันเลือดจะออกมาไหมอะไรเงี้ย ถ้าเลือดออกมาก็ อันตรายแล้วสิอย่างเงี้ย เราก็อยู่อย่างเงี้ย <laughs> เดินไปนั่งก็ เออ ไม่กล้าใส่เสื้อแล้วก็ถือไว้อย่างนี้ก่อนนะ แต่มันก็ไม่มีนะคะ ไม่มีรอยเลือดเห็นไหม ใส่เสื้อสีขาวด้วย ตัวนี้เลย ไม่มีอะไรเลยอะ รอยฉีดก็ไม่มี แต่แม่เจ้า เข็มมันทำไมหัวมันใหญ่จังวะ เข็มแบบมองเข็มอยู่ก็แบบอุ้ย แต่ก็โอเค พยาบาลมือเบา <laughs> นะ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึก ตอนนี้ฉีดมาแล้วประมาณ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ สี่โมงแล้ว ตอนนี้ฉีดมาแล้วประมาณ สามชั่วโมงแล้วนะคะ ยังสบายดีอยู่ ไม่มีอาการอะไรทั้งนั้น <sighs> ขอให้สบายดีนะ ไม่เอาแล้วนะ หนาวสั่นเนี่ยไม่เอาแล้วอะนะคะ แต่ว่าแขนเริ่มมีการ หน่วงๆบ้างเล็กน้อย <laughs> หน่วงๆนะคะ แต่อาการยังไม่มา ก็รอดูทุกคน ถ้ามาอาการมาเดี๋ยวจะอัปเดตนะคะว่ามีอาการเนาะ เอาละทุกคน ตอนเราฉีดวัคซีนเสร็จก็ได้ เอ่อ leaflet อันนี้มาอ่านนะคะ ก็เกี่ยวกับ ข้อมูลสำหรับคนที่ได้รับวัคซีน โควิดนิด โควิด สิบเก้า นะคะ ก็เกี่ยวกับ วัคซีนของ Moderna นะคะ ว่าจะมีอาการอะไร มีอาการแบบวูบวูบ เอ่อ มวนท้อง คลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแบบผลข้างเคียงนะคะ ยังไงให้กินพาราเอาอะไรเงี้ยนะคะ เห็นไหม พาราเซตามอลนะ อะไรเงี้ย แล้วก็ หลังการฉีดก็ ยังงงๆอยู่ไม่เข้าใจว่าให้ไปฉีดอะไร Skal du vaccineres to gang optimal แต่อันเนี้ยก็คือคนที่ฉีดเข็มแรกแล้วต้องไปเอาเข็มที่สองอะไรเงี้ยมั้ง อืม ใช่ เข็มที่สอง โอเค นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ไปแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไร แต่ถ้ามีเดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตต่อไปต่อเนื่องเลยนะคะ ก็ ลากันไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าอัปเดตเรื่องอะไรนั้น รอติดตามชมนะคะ อาจจะเป็นเรื่องตอนนี้คิดว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นผู้ช่วยหมอฟันในเดนมาร์กนะคะ ซึ่ง <laughs> เท่าที่เราศึกษาดูดูเมืองไทยมันดูไม่ค่อยยากนะ แต่ทำไมเดนมาร์กยากจัง ก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องนี้นะคะว่า เป็นมายังไงแล้วเราถึงกลายเป็นมาเรียน เอ่อผู้ช่วยหมอฟันและฝึกงานและได้รับวัคซีน <laughs> นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีและรักษาสุขภาพทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพ เอ่อให้ดีนะคะทุกคน <laughs> โชคดีนะคะ แม่เป็นห่วงนะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เวลา จะหกโมงแล้ว ออกมาเดินเล่นกัน เพราะว่า แดดกำลังดีนะคะ กล้องสั่น เดินอยู่ แต่อาการก็มานะคะ อาการง่วงนอนมาแล้ว เดินไปตาจะปิด แต่อาการอื่นยังไม่มีนะคะ ตอนนี้แค่ ระบมระบมที่แขน แล้วก็ ง่วงมากดูตา หลับตาเดินจะได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ ห่างจาก เวลาที่ได้รับวัคซีนนะคะ ห้าชั่วโมงผ่านมาแล้ว ยังไม่ได้หนาวสั่นอะไร ไม่คลื่นไส้เวียนหัวอะไรทั้งนั้น มีแต่อาการง่วงนอนกับระบมแขนณจุดจุดนี้ เหี่ยวมากแล้วทุกคน เหี่ยวมาก แขนก็ระบม กล้ามเนื้อตรงเนี้ย ตั้งแต่คอจนไหล่เนี่ย ปวดมากค่ะ เหมือนกับว่าร่างกายต้องให้เราพักผ่อนนะนะ กล้ามเนื้อมันถึงจะ รีแลกซ์ขึ้นนะนะ แต่ว่าแม่เพิ่งเสร็จ เราเพิ่งกินข้าวและส่งไอ้ขี้หมูเสร็จนะคะ ก็ตอนนี้ขอนั่งแป๊บนึง แล้วก็จะไปนอน ขณะนี้เวลา เออสองทุ่มกว่าแล้วนะคะ ไม่ได้มีไข้หรือว่าไม่ได้ เออคิดไม่ออกแล้ว คลื่นไส้ไม่มีอาการอื่นใด นอกจาก ปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็เจ็บตรงแขน และง่วงนอนมากมากมากๆเหี่ยวแล้วไปแล้วค่ะทุกคน ลากันไปก่อนเนาะคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย